กำเมืองเรื่องโรค
คนไข้เป็นอะไรมา
โอ้ย กั๊ดต๊อง
เมื่อกี้คนไข้พูดว่าอะไรนะ กึดต๊องกึดต๊อง ถาม ChatGPT ดีกว่า กึดต๊องแปลว่าน่ารักติ๊งต๊องโอ๊ยโดนชมว่าน่ารักอีกละ อยู่ร้านเมื่อกี้อะคนไข้บอกว่ากึดต๊องกึดต๊อง คนไข้ชมว่าน่ารักอะติ๊งต๊องแน่เลย
กั๊ดต๊อง บ่ใจ้ละ กั๊ดต๊องบ่ได้แปลว่าน่าฮักค่ะ มันเป็นกำเมือง มันแปลว่าเนี่ยปวดแน่นบริเวณที่ท้อง ซึ่งอันเนี้ยมันสามารถพบได้จากหลายสาเหตุนะ หลักๆมันก็จะเป็นพวกแก๊สในกระเพาะอาหาร หรือว่าที่เขาเรียกว่า gastritis หรือว่าอาจจะเป็นอาหารบ่ย่อย dyspepsia ก็เป็นได้ หรือว่ากรดไหลย้อน หรือ GERD ที่เขารู้จักกันนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นแผลในกระเพาะอาหารก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นลำไส้แปรปรวน หรือว่า ไอ บี เอส ที่เขาฮ้องกันก็ได้เจ้า
จบแล้ว กั๊ดต๊องแปลว่าแน่นท้อง ไม่ได้แปลว่าน่ารัก